สวัสดีครับ วันนี้ป้องพาชิลมาแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ ช่วงเย็นๆโพล้เพล้หัวค่ำเพราะว่าอยากจะให้ดู วิธีการถ้าบอกว่าเราชาร์จ AC ที่บ้านอยู่เนี่ยนะครับ แล้วเห็นมีคนคือผมก็เพิ่งใช้รถจริงๆ MG4D เนี่ยได้วันที่ 3 วันที่ 4 สินะครับ ก็หลายคนระหว่างชาร์จเนี่ยก็บ่นว่าเอ๊ะดูได้แค่ไอ้ไฟสี่ดวงกระพริบสีเขียวเนี่ยแหละครับ ซึ่งบอกอย่างหยาบๆเป็น 25 50 75 เป็น100เท่านั้นเหรอ จริงๆมันทำได้นะครับ แต่ว่า หลายท่านไม่ทราบก็เห็นโพสต์ถามเลยว่าผมคิดว่าอันเนี้ยวิธีการจะคล้ายๆกับการชาร์จ น้องทองทศ MGEP ของผมแหละนะครับ แต่อันเนี้ยน้องทองกวาว MG4D เนี่ย จะ ทำคล้ายๆกันก็คือ เรากดที่จริงๆเนี่ยฝาท้ายหลังหรือจริงๆ ที่ผมทำสะดวกสุดเลยเนี่ยนะครับใน 3 วันที่เอาน้องทองกวาวออกมาใช้แล้วจะชาร์จที่บ้านตลอดเนี่ยนะครับคือแค่เอารีโมทมานะครับรีโมทมาเนี่ยแล้วก็กดตรง นี่เลยนะครับ เปิดฝาท้ายกดทีเดียว แล้ว จอเนี่ยก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมาเลยนะครับ ว่ามันกำลังชาร์จอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เวลาเหลือกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ย ตอนผมกลับมาชาร์จเมื่อเย็นเนี่ยมันจะประมาณ เหลือ 75 76% นะครับ ก็จะชาร์จให้เต็มร้อยแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวไปกดให้ดูนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับวิธีการมาอันนี้คือ เดินมาให้เห็น นะครับ ตรงเดี๋ยวจะส่องดูจากกระจกตรงนี้นะครับ เราก็หยิบรีโมทมานี่กดตรงกลางหนึ่งทีปุ๊บ น่าเห็นไหมครับ ขึ้นแล้ว อย่างง่ายดายนะครับ ว่ามัน กำลัง ชาร์จอยู่นะครับ เห็นตัวเลขตอนนี้ชาร์จมา 91% แล้ว จาก 75% ที่ผมเริ่มชาร์จนะครับเหลือเวลาอีก 52 นาทีนะครับ อันนี้คือวิธีการง่ายๆเลยนะครับนะ คือหลายท่านไม่ทราบนะครับ ก็เนี่ยหยิบรีโมทมากด นี่เลยนะครับหนึ่งทีกับปุ่มฝาท้ายตรงกลางนั่นเองครับนะง่ายๆนะครับ ก็ น้องทองกวาวก็สามารถ ชาร์จ ด้วย นี่เลย Wall Charger ร่วมกันกับพี่ชายของเขากับน้องทองทศผมก็ใช้ นั่นเลย Wall Charger รุ่นของ EP นะครับ ที่เป็นรุ่นดำละนะครับสำหรับรถ MG EP หรือ EP Plus ปี 2022 ซึ่งใช้ดีมากไม่มีปัญหาเลยไม่มีตัดเลยนะครับ โอเค นี่คือ ทองกวาวกำลังชาร์จอยู่ใกล้เต็มละ 90% ละครับน้องทองทศอันนี้เต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ โอเค วันนี้ แชร์เรื่องการใช้งานในการชาร์จการเช็ค ดีๆแค่นี้เองนะครับ bye bye